มนต์ครับพอสมควรแก่เวลาครับ
กราบ ขอโอกาส อาจารย์พระครู สมุสกุลรัตน์ปริปุณโณ ที่เคารพ ขอเจริญพร คุณโยมเผ่าเกษม คุณโยมสุขประสงค์คงจำเนียนนะพร้อมด้วยคณะ วันนี้ ญาติโยมทั้งหลายได้มีกุศลศรัทธาปรารภ ว่าเป็นงานคล้ายวันเกิด มาถวายส้มสุกลูกไม้ก้อนข้าวน้ำแกงแด่พระสงฆ์องค์เณร เรียกว่า เป็น วิธีที่ฉลาด เพราะว่าในยุคนี้ ผู้คนเขา ห่างกันนะโยมนะอยู่ใกล้กันก็ไม่นิยม บางทีแม่กับลูก ยังไม่อยากจะคิดถึงกันตอนนี้เลยนะ เพราะอะไรโยมเพราะโควิดเขามาแรงด้วยนี่นะ เณรน้อยบอกว่าพระอาจารย์ สอบก็เสร็จแล้ว ปิดเทอมก็ปิดแล้ว บวชเณรก็ไม่ได้บวชนี่ปีนี้เนี่ยขออนุญาตกลับบ้านก่อน โทรไปหาโยมแม่สิเอา พอโทรไปหาโยมแม่โยมแม่รับสายโยมแม่ ประเดี๋ยวลูกเณรจะกลับไปเยี่ยมบ้านแล้ว เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันโควิดเยอะเหลือเกินอยากจะกลับบ้าน แม่บอกว่ายังไงโยมรู้ไหมนะ โอ้ยลูกเอ้ย อย่าเพิ่งมาเถอะนะความคิดถึงเก็บไว้ซะก่อน ว่างั้นนะ นี่แสดงว่าเขาตัดปล่อยวัดซะจริงๆแล้วโยม <laughs> กลับบ้านไม่ได้ พอกลับบ้านไม่ได้ก็เป็นภาระสิ ภาระใครภาระญาติโยมนี่แหละ ไอ้ที่ปรารภตอนต้นว่าอาจารย์เผ่าเกษมนี่ เป็นคนฉลาด แล้วก็ ทำตามที่ปัญญาชนเขาทำกัน หาโอกาสทำบุญ เหมือนกับพระเจ้าเหมือนกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทำบุญอยู่บ่อยๆมีอยู่วันหนึ่งนั้นกำลังทำบุญถวายภัตตาหาร พระพุทธเจ้า มีพระสงฆ์500เป็นบริวาร ปรากฏว่า คนรับใช้เขาเรียกว่าแม่นมกันแล้วกัน พาหลานสาวร้องไห้เข้ามาหากำลังสนทนาธรรมอยู่นี่นะกับพระพุทธเจ้า เอาร้องทำไมล่ะลูก ตุ๊กตา มันแตกแล้ว ร้องไห้ไม่ยอมหยุด ปรากฏว่า อนาถปิณฑิกะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูก แตกแล้วเดี๋ยวเราก็ปั้นเอาใหม่เราซื้อเอาใหม่ เอามาใหม่แล้วเราทำบุญฉลองเลยนี่พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้นี่ หลวงพ่ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้มนต์มา500เลย ฉลองตุ๊กตาใหม่นะลูกนะ อุ้ยหลานสาวตัวน้อยหยุดร้องไห้เลยทีเดียว วันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ โยมห่างวัดมาหลายเดือนแล้วเนี่ยโควิดมา อาจารย์เผ่าเกษมบอกว่าเอาวะ จะหาโอกาสอะไรไปทำบุญดี มาครั้งก่อนคุณโยมสุขประสงค์ก็แอบมานี่นะ พาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมาถวาย โยมอะไรนะปรารภวันเกิดโยมอะไรนะ วันก่อนเนี่ย นะ มาวันนี้อาจารย์เผ่าเกษมก็เลยปรารภวันเกิด มาถวายภัตตาหารเพล แด่พระสงฆ์องค์เณร นะที่สำคัญก็คือเมื่อสักครู่ ได้ยินคุณอาทิตย์นี่บอกว่า เตรียมตัวมาสวดมนต์ด้วยนะวันนี้นะ เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองรัตนสูตร ทำไมต้องรัตนสูตร เหตุที่ต้องสวดรัตนสูตรกันนี่ ก็เพราะว่าเพื่อที่จะ เป็นขวัญ เป็นมงคลแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ให้กับตัวเราด้วย ให้กับบริวารว่านเครือ ที่มาร่วม ในงานนี้ด้วย วันนั้นก็นิมนต์พระสงฆ์ โดยการนำของอาจารย์พระครูสวดรัตนสูตรวันนี้เต็มบทนะโยมนะ รัตนสูตรเต็มบทเพื่อที่จะปัดเป่า ความ ที่มีโรคมีภัยนะออกไป แล้วก็แต่ความหมายจริงๆเนี่ยให้ฟ้าฝนตกวันนี้ตั้งท่านะโยมนะ เมื่อครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ไปเรียนรัตนสูตรนี่แหละ เรียนเสร็จเรียบร้อยก็สวดสาธยายฝนตกหาใหญ่เลยทีเดียว ชำระล้างสิ่งสกปรกออกไป นะ ในวันนี้ก็เหมือนกันนะโยมนะฝนตั้งเขาแล้วนี่ วันนั้น เรามีการได้สวดมนต์ถือว่าเป็นบุญ ได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์องค์เณรก็ถือว่าเป็นบุญ ก็อดที่จะนึกถึงราชเทพธิดาไม่ได้ ราชเทพธิดาเขาทำบุญ พอทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินกลับบ้านไปงูกัดตายขึ้นมานะสิ จิตดับปุ๊บไปเกิดเป็นนางฟ้านู้นอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็สำรวจตรวจสอบดูอุ้ยทำไมคนอื่นเขารัศมีมันสวยงามเหลือเกินเนี่ยมันสว่างไสวตัวเราทำไมมันดูลิบหลีลิบหลีก็มานึกได้ว่าตัวเองนะบุญน้อย ทำบุญครั้งเดียวได้ไปเป็นนางฟ้านะ อยากจะทำบุญให้มากขึ้นกว่านี้ อยากจะทำบุญให้มากขึ้นกว่านี้แล้วทำยังไงก็ไปกวาดบริเวณกุฏิของพระกัสสปะเถระ วันแรก พระกัสสปะท่านเห็นเอ๊ะทำไมลานกุฏิเรามันสะอาดอย่างนี้นะสงสัยพระหนุ่มเณรน้อยมากวาดซะละมั้ง วันที่สองก็เหมือนเดิมอีกพอวันที่สามนี่ ใกล้จะสว่างแล้ว นางฟ้าเขามากวาดให้ ท่านก็มองเห็นแสงสว่าง ก็ถามว่านั่นใครกวาด บอกโยมเองโยมเป็นอุปถายิกา ของพระคุณเจ้านั่นแหละ ชื่ออะไรชื่อราชเทพธิดาว่าเราไม่เคยมี อุปถากเป็นผู้หญิงอย่างนี้ มีสิเจ้าคะ โยมได้รักษาไร่ข้าวสาลี ใส่บาตรด้วยข้าวตอก เดินกลับบ้านยังไม่ถึงบ้านเลยงูกัดตาย อ้าวเอาอย่างนี้กันแล้วกันเธอก็ได้ทำบุญแล้วถวายข้าวตอกหนึ่งครั้งนั่นก็เป็นบุญให้ไปเกิดเป็นนางฟ้าแล้วนี่ มากวาดบริเวณวัด3 วันนี้แล้วเป็นบุญแล้วพอ ไว้ให้คนอื่นเขากวาดบ้างจะได้เป็นบุญ โอ้ยราชเทพธิดาเสียอกเสียใจโยมร้องห่มร้องไห้ เรื่องนี้ถึงพระพุทธเจ้าเชียวนะพระพุทธเจ้าทรงทราบ ด้วยญาณของพระองค์ เลยตัดเป็นพระคาถาว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราถะ สุโขปุญญัสสะอุจโย พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าหากบุคคลทำบุญ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้นเพราะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้เหมือนกับอาจารย์เผ่าเกษมนี่แหละทำอยู่ทุกบ่อยทุกบ่อยปีใหม่ก็มานี่ถ้าหากว่าไม่มีโควิดมากันเต็มลานนี่เลยนะนี่นะ ปีหน้าหวังว่าคงไม่มีนะโควิดนี่นะ <laughs> มาถวายนะมาถวายพระทหารเพลพระสงฆ์องค์เณรเป็นประโยชน์ทั้งเป็นอัตประโยชน์ประโยชน์ส่วนตนนะได้พึ่งบุญกุศลที่เราได้ทำแล้วก็เป็นปรหิตประโยชน์เป็นประโยชน์ส่วนรวมได้สนับสนุนพระสงฆ์องค์เณร ให้ศึกษาเล่าเรียนภาคเปลี่ยนปฏิบัติเณรที่นี่เรียนหลายอย่างนะโยมนะ บาลีก็ทำท่าจะได้อยู่แต่มันก้าวขาไปครึ่งเดียว <laughs> ว่ามันต้องซ่อมอีกประโยค2ประโยค3อาจารย์สุประสงค์บอกไว้ก่อนนะ ถ้าหากว่าได้นี่ต้องมาฉลองเจนะอาจารย์เผ่านะ มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันใหม่ ได้ประโยค2นะ4รูปแต่ว่าได้1วิชานะต้องสอบอีก1วิชา ประโยค3 1รูปนะก็ต้องสอบซ่อมอีกเหมือนกัน เพราะนั้นบาลีก็เรียน อภิธรรมก็เรียนจะสอบเดือนมิถุนาเนี่ยท่องจบเล่มนะโยมนะ อภิธรรมเนี่ยนักธรรมก็เรียนปีนี้ได้นักธรรมเอก1นะนักธรรมตรี3นะ สอบ แล้วก็ปริยัติสามัญ มีถึงม.5 สูงสุดนะจะขึ้นม.6 แล้ว รวมความว่าทั้งหมดทั้ง